อ้าวโอเคครับพี่น้อง เป็นงานแรกครับ งานแรกครับงานแรก ตักดินขึ้นรถดำครับ พี่หลงมาแล้วครับพี่หลง ตั้งลำตรงๆตั้งลำตรงๆ ตั้งลำดีๆ มันสิลม อ๋อเที่ยวแรกครับ คนที่เคยเคยขับร้อยยี่มาถ้ามาขับสองร้อยเนี่ยครับ ตอนแรกก็จะกะระยะ ยากนิดนึงครับเพราะว่า เวลายืดแขนเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามัน มันต่ำลงครับมันจืบ อืมเห็นไหมสารวัตรกำลัง กะระยะอยู่ครับ ไป ว่าจะไม่ไหวซะแล้วพี่หลง เกี่ยวแรกครับ คนมาส่งกับข้าว
มากับมาสวยๆนอนใต้เขา
ลูกน้องจนจอดรถขาละ ลูกน้องออยเลอร์นี่ บ่ได้กินอันหิวข้าวแห้งว่ารถบ่มีกำลังเลยพะนะ รถบ่มีกำลังจอดเลยพุ่นลูกน้องออยเลอร์ครับ ลูกน้องออยเลอร์ หิวข้าวแล้ว รถบ่มีแห้งแล้ว <laughs>
ตาเขียวใส่เลยไหม
ตาเขียวเลย หิวแห้งแล้วรถบ่มีแห้ง
เขียวใส่กันเลย
คันหิวข้าวนี่รถก็บ่มีแห้งแล้วเด้ จอดเลย อ้าวโอเคครับผมก็ยังไม่ได้ ครับตักใส่รถดำสักทีครับเดี๋ยวผม ตักใส่รถดำลองดูก่อนนะครับ มามา ถ่ายให้หน่อยเร็ว
แล่นปากบ่อพี่น้องมื้อนี้บ่ได้แล่นไกล ทอยปากบ่อ เกาหลังกันก่อนค่ะ ขูดหลังออกก่อนค่ะ ดินเหนียวติดกระบะ สวิงมา ตักแล้วพี่น้อง จังสี่ล่ะพี่น้องรถใหม่มันก็ เป็นจังสี่ล่ะ มันก็ไวล่ะเนาะ รถใหม่แหม ก็ตักบ๊วยเอาบ๊วยเอาล่ะเนาะ ก็ยังว่าของใหม่ สามตัก สี่ตัก ห้าตัก ห้าตักเต็มกระบะค่ะ เอาแล้ว เอาอีก มันเป็นดินเหนียว หกตักค่ะพี่น้อง แม่นบ่ค่ะ นับถูกบ่ อ่า ลืนไปค่ะ ลืนไป ล็อกกี้ มานายออยเข้ามา ไอ้หลงเข้ามา ไอ้หลง โรงเรียนบ่ทันเปิดพี่น้อง โควิดค่ะ โควิด ปล่อยรถก่อน เออ เอ้ย บ่อวยไว้มันก็ขึ้นยากตั่ว รู้อยู่ดอก รู้อยู่ดอกว่าเจ้าของไวน่ะ ตักก็กองโจโก้ไว้คือเก่าพี่น้อง ยังว่าดินเหนียวเนาะ ตักบาดใดก็กองโจโก้ไว้คือเก่า อยู่ท่าใดก็อยู่ท่านั้นล่ะ ขี้ดินเหนียวนี่ ไปที่นี่ ไหวหรือเปล่า งานปากบ่อค่ะวันนี้ บ่ไกลค่ะ โอ้ เจ้าเฮ็ดอิหยัง กวนคนอีกแล้ว โอ้ย เบิ่งคนม่วนผู้เดียวพี่น้อง กวน <laughs> กวนผู้นั้นกวนผู้นี้ แง้นคักแง้นแหน่เบิ่ง โอ้ย รถดำก็นานมา รถดำก็มีสองคันหนึ่ง
ใส่หมวดเอสส่งนั่นกว่าอยู่วะ เอส ดีกว่า
ไวกว่ากันบ่ หลายหมวดคักขนาด
บาลานซ์กว่า แต่เนี่ยถ้า ตักขึ้นมาปั๊บเรายกขึ้นมา ตอนนี้สวิง
บ่
การทำงานวันแรกครับ ความแตกต่างกันนะครับ กับพี่แคทเรานะครับ ก็คือ อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ อ่า แคทนะครับ ถึงแม้ว่าจะเก่าเนี่ย อี หนึ่งร้อยยี่สิบ บี ผมเนี่ย นะครับ ที่สดใสเราเนี่ย เวลาที่อุ้มดินขึ้นมานะครับอุ้มดินขึ้นมาเนี่ย เราใช้ control หลายๆอย่างร่วมกันนะครับแล้วก็ ดึงดินขึ้นมา แล้วก็สวิงไปด้วยนะครับ มันจะขึ้นปกติครับขึ้นปกติเร็วครับ แต่ว่า พี่ซานี่นี่ น้องซานี่นี่ <laughs> เวลาที่เรา ขุดลึกๆนะครับดึงขึ้นมาแล้วก็สวิงไปด้วยนี่ มันรู้สึกว่าจะช้าลงครับ จะช้าครับขึ้นช้าอยู่ครับ ก็เลยบอกให้สารวัตรใช้โหมด S ดูครับ ปรากฏว่าใช้โหมด S S นี่ มันโอเคอยู่ครับ แต่ใช้โหมด H นี่มันจะเร็วแบบ เร็วอาร์มเร็ว ยก ยกนี่ก็เร็วอยู่ครับ แต่ว่าเวลาเราใช้ control ร่วมกันนี่ มันจะทำให้ดูช้าไปเลยครับ หรือว่าอาจจะยังไม่ชินนะครับ เดี๋ยวถามสารวัตรใหม่ก่อน เป็นยังไงบ้าง บอกให้ใช้ โหมด S ดูครับ เป็นไหน เป็นไดใส่ใส่โหมดยังวะ
ไปหมดเฮ็ด
ฮะ
หมดเฮ็ด
เป็นไดให้แน่วะ
ใช่กว่าเฮ็ดอยู่ว่ะ
ใครก็เฮ็ดอยู่ดิเนาะ กูลองใส่เบิ่งเบิดทุกโหมดทุกโหมดลองมึงว่า S นี่ล่ะใส่ดีกว่าหมู่
เฮ็ดมันยกย่ามเขายกขึ้นสวิงมันสินั่นอันนี้มันส่งไข่อยู่ได้เหรอวะหั่น
เออ เออ มันสิตื้อเนาะ S นี่ทรงยกแล้วมัน บ่ค่อยเสียจังหวะปานใด
ส่งไข่อยู่หั่น อันนี้
มันนุ่มกว่า
หมดเฮ็ด คันเร่งแปด
เออ
ไงวะหั่น
เออ เอาโอเค หาแนววางรองเท้าได้ป่ะเนี่ย อย่ามันได้ล้างแอร์เร็วหลาย
นั่นเด้
ฮะ
เรียกว่าสั่งมาใส่รถ
อยู่ไส
โอ้ย นี่เป็น
มีแต่เฮ็ดเอาล่ะ เขามีแต่เฮ็ดเอาเบิดซุคนล่ะ ครั้งแรกที่ขับซานี่แต่ง slope ครับของท่านสารวัตรครับ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ดินมันเหนียวครับ เหนียวมากเลย ขุดจังไดก็เป็นก้อนใหญ่คือเก่า ก้อนใหญ่เกินไป การทำงานวันแรกครับผมก็ ยังพยายามปรับตัวเองเข้ากับรถอยู่นะครับ ท่านสารวัตรนะครับ รวมทั้งผมด้วยครับ
นี่คือหยังอ่ะ
ยังใช้ โหมดต่างๆนะครับ ใช้โหมดต่างๆ ยังไม่ ยังไม่ชินครับผม ยังพยายามใช้ทุกโหมดลองดูครับ ปรากฏว่าใช้โหมด S ดีสุดแล้วครับ รุ่นนี้ครับ ลองแล้ว ไปเลย เออ เลย เบิ่งทางข้างน้ำ นี่สารวัตร คันเร่งเก้านะครับคันเร่งนี่แปดขีด แปดขีดแปดหรือเก้าขีดนี่นะครับ มันเร่งได้สิบเอ็ดครับรุ่นนี้ โหมด H มันจะใช้แบบ มันคล้ายๆกับเร็วแต่ว่ามันเร็วๆแต่ไม่ค่อย balance ครับ ผมใช้ดู เวลาที่เรายก ยกหนักขึ้นนะครับยกหนักขึ้นแล้วก็สวิงด้วยนี่มันจะจะดูแล้วมันช้าครับมันจะช้าครับ ไม่นุ่มครับ ไม่ต่อเนื่อง นี่ครับ นี่เป็นโหมด S ครับนี่ผมก็เลยบอกให้สารวัตรลองใช้โหมด H ดูครับเพราะว่าผมไปลอง ใช้โหมด H ดูแล้วมันโอเคกว่าครับ ไปพอแล้ว เลย เต็มแล้ว <laughs> โอ้ นี่เขาเรียกว่าถอนต่อครับ ดินมันหนืดครับ แต่ก็ถือว่าแรงขึ้นนะพี่หลงนะ หลังจากทำปั๊มมาใหม่ครับ อ่ะโอเคอ่ะ คลิปนี้ก็ เป็นคลิป ที่พูดสู่ฟังครับ ใช้ลองทุกโหมดแล้วครับ ปรากฏว่าโหมด S นี่แหละใช้ดีสุดแล้วครับ ไว้ ได้คือเยี่ยมแห้งเถอะไพ่เถอะ